อ่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบแปด มกราคมนะคะ วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อของ มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งอ่ามันจะเป็นเส้นตัดขวางได้ก็ต่อเมื่อมันต้องตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เรามาดูหัวข้อตรงนี้เลยเส้นตัดขวาง เรามาพิจารณารูปแรก เขาบอกว่าเส้นตรง อันนี้สัญลักษณ์เส้นตรง เส้นตรง เอส ที ตัดกับเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ดังรูป อ่า ตัดกับเส้นตรง อ่า เอส ที นะ ตัดกับเส้นตรง เอ บี แล้วก็เส้นตรง ซี ดี นะคะ เห็นไหม เส้นเนี้ย ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งเลย มีสองเส้นตรงนี้นะคะ แสดงว่าเส้นตรง เอส ที เป็นเส้นตัดขวาง เช่นเดียวกันเรามาดูรูปนี้ เห็นไหม เส้นตรง เอส ที ตัดกับเส้นตรง เอ บี แล้วก็เส้นตรง ซี ดี เห็นไหม เส้นเดียวตัดสอง สองเส้นก็คือสองคู่ ก็คือคู่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเส้นตัดขวางเป็นเส้นตรง ที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่กี่เส้นขึ้นไป ตั้งแต่สองเส้นขึ้นไป ซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกัน อ่า เรามาดู ด้านล่าง อันนี้เราเรียกว่าอะไร รังสีมีลูกศรทางเดียว รังสี เอ็ม เอ็น ตัดกับรังตัดกับเส้นตรง อี เอฟ อ่า ตัดกับ อี เอฟ นะคะ และก็ตัดกับเส้นตรง จี เอช แสดงว่า รังสี เอ็ม เอ็น เส้นนี้ เส้นนี้ถูกไหม เป็นเส้นตัดขวาง เช่นเดียวกัน เรามาดูรูปถัดมารูปทางด้านขวามือนะคะ เส้นตรงจอจานฉอชิง ตัดกับรังสีเห็นไหมลูกศรทางเดียว รังสีกอไก่ขอไข่และรังสีคอควายงองู แสดงว่า เส้นตรงจอจานฉอชิงเป็นเส้นตัดขวางคือเส้นนี้ เส้นสีแดง สีส้มๆเนี่ย เส้นตัดขวางนะคะ ต่อไป อันนี้มีจุดสองจุด เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง คิว ยู ตัดกับ เส้นตรง เค แอล ตัดกับ เส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง โอ พี คือตัดทั้งสามเส้นเลย แสดงว่าส่วนของเส้นตรง คิว ยู เป็นเส้นตัดขวาง เขาบอกแล้วเมื่อกี้ ตัดตั้งแต่กี่เส้นขึ้นไป สองเส้น อันนี้ตัดกี่เส้นคะ สาม เช่นเดียวกัน มาดูรูปทางด้านขวามือ เส้นตรง อาร์ วี ตัดกับส่วนของเส้นตรง อันนี้จุดสองจุด เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงสัญลักษณ์แบบนี้นะ เอ เอ็กซ์ และส่วนของเส้นตรง บี วาย แล้วก็ส่วนของเส้นตรง ซี แซด แสดงว่าเส้นตรง อาร์ วี เป็นเส้นตัดขวางนะคะ ต่อไปเรามาพิจารณา ในหน้าที่หกสิบเอ็ดอ่ะหน้าหกสิบเอ็ดเขาบอกว่าพิจารณารูปต่อไปนี้ว่ามีเส้นตัดขวางหรือไม่ถ้ามีระบุให้ระบุอันนี้มีไหม อ่าเส้นไหนนักเรียนที่ตัดเส้นตรงคู่หนึ่งอ่า เส้นไหนคะรังสีอันนี้รังสีมีจุดอันเดียว แล้วก็เริ่มเวลาเราเขียนเราก็เขียนว่ารังสี บี เอ ตัด เส้นตรงมีลูกศรสองทางเส้นตรงอะไร ซี ดี กับเส้นตรง อี เอฟ แสดงว่ารังสี A B อ่า บี เอ เป็นเส้นตัดขวางอ่า ข้อที่สองเช่นเดียวกันเส้นไหนเป็นเส้นตัดขวาง อ่า เส้นจอจานซอโซ่อ่าจอจานซอโซ่ ส่วนของเส้นตรงเนาะอันนี้ส่วนของเส้นตรงจอจานซอโซ่ตัดกับอะไร ตัดกับ เส้นตรงกอไก่ขอไข่ และเส้นตรงคอควายงองู แสดงว่าอะไรแสดงว่า ส่วนของเส้นตรงจอจานซอโซ่ เป็นเส้นอะไร เป็นเส้นตัดขวางอ่านะคะต่อไปเรามาดูรูปที่สาม รูปที่สามมันเป็นเส้นมันมีเส้นตัดขวางไหม ไม่มีเส้นตัด ขวาง เพราะว่าคุณครูได้บอกไปแล้วว่าถ้ามันจะเป็นเส้นตัดขวางได้ก็ต่อเมื่อมันต้องตัดเส้นตรงตั้งแต่กี่เส้นขึ้นไปสองเส้นถูกเปล่าอันนี้มันตัดแค่เส้นเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้มีไหมเส้นตัดขวางไม่มีข้อที่สามไม่มี ต่อไปข้อที่สี่ มีไหมคะ อ่าคือเส้นไหนดอ เส้นอะไรส่วนของเส้นตรงดอเด็กทอทหารเป็นเส้นตัดขวางเพราะว่า ส่วนของเส้นตรงดอเด็กทอทหารตัดกับ เส้นตรง นอหนูทอธง และ ปอปลาบอใบไม้เส้นตรงปอปลาบอใบไม้หรือปอบอใบไม้ปอปลาก็ได้นะคะอ่ะ แสดงว่า ส่วนของเส้นตรงดอเด็ก ทอทหารเป็นเส้นตัดขวาง อีกสักข้อหนึ่งอ่ะข้อที่ห้าเขาบอกว่า เส้นไหนเป็นเส้นตัดขวางคะเส้นตรง จี เอช อ่าเส้นตรง จี เอช เป็นเส้นตัดขวางเพราะว่าอะไร ตัดกับอะไร ตัดกับรังสี เค ไอ รังสีนะ แล้วก็รังสี เอ็น แอล เอ็น แอล ลูกศรทางเดียวนะคะ และรังสี คิว โอ รังสี คิว โอ แสดงว่า เส้นตรง จี เอช เป็นอะไร เป็นเส้น ตัดขวาง นะคะ อ่ะ ห้าข้ออันนี้ ต่อไป เรามาดูหัวข้อต่อไป เขาบอกว่าเมื่อกี้เราเรียนเรื่องเส้นตัดขวางไปแล้ว เขาบอกมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง อืม มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวาง ข้อนี้ อ่ะ อันไหนเส้นตัดขวางอันนี้ ถ้าเราทวน เส้นนี้ถูกไหม อ่า เส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นตัดขวางนะคะ เส้นนี้คือเส้นตัดขวาง นะ อ่า เส้นตัดขวาง เส้นนี้นะคะ ทีนี้ เขาบอกว่า คิว อาร์ เป็นเส้นตัดขวางที่ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น และเส้นตรง โอ พี นะคะ ที่จุด A และจุด B อ่า จุด A คือจุดตัดตรงนี้ แล้วก็จุด B นะคะ ทำให้เกิดมุม มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางมีมุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เขามีตัวเลขให้ เรามาดูก่อน วันนี้เราจะขึ้นหัวข้อมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่า เส้นตัดขวาง อันนี้เส้นตัดขวางใช่ไหม เรารู้แล้วเส้นนี้คือเส้นตัดขวาง อันไหนคือมุมที่อยู่ข้างเดียวกัน อันนี้มุมทางด้านไหน ซ้ายหรือขวา อ่า ทางด้านซ้าย เห็นไหม มีมุมที่อะไร ถ้าเราเขียนตัวเลขไป มุม มุมที่หนึ่ง สี่ มีตัวเลขอยู่แล้ว มุมที่หนึ่ง สี่ ห้า และแปด เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง คืออยู่ทางด้านไหน ด้าน ด้านซ้าย ต่อไปด้านขวา อันนี้ซ้ายใช่ไหม อันนี้ขวา อ่า มีมุมที่เท่าไหร่ มีมุมสอง มุมสาม มุมหก และมุมเจ็ด เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่า ทีนี้ เราได้ละตรงนี้ เราเข้าใจละ นะคะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งเพื่อความเข้าใจ อ่ะ นักเรียนดูรูปนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปดู เขามีตัวเลขมาให้เราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ เส้นไหนคือเส้นตัดขวางนักเรียนต้องรู้ก่อน เส้นอะไร เส้นตรงกอไก่ขอไข่เป็นเส้นตัดขวาง อ่า ทีนี้เส้นตัดขวางมันก็จะมีมุม มุมที่อยู่ด้านบนกับด้านล่าง อันนี้จะเป็นบน กับล่าง ถูกไหมคะ อ่ะ ด้านบน มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคือด้านบน คือเลขอะไร มุมที่หนึ่ง สัญลักษณ์มุมแบบนี้นะ อ่า มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่ห้า แล้วก็มุมที่หก อ่า เรามาดู มุมที่หนึ่ง สอง ห้า และหก เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง คือมุมด้านบน อันนี้เราดูบนกับล่าง หรือซ้ายกับขวามันก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า มุมบนกับล่าง มุมที่สามกับมุมที่สี่ แล้วก็มุมที่ แปด เจ็ด เจ็ดกับแปดอ่าอันนี้อยู่ด้านล่างเหมือนกัน อยู่บนด้านล่างของเส้นตัดขวางเพราะอันนี้เส้นนี้คือเส้นตัดขวางถูกไหมเส้นตรงกอไก่ขอไข่นะคะ อ่า ได้ละต่อไปเรามาพิจารณาดูในหน้าหกสิบสาม วันนี้ครูสอนยาวนิดนึงนะจะได้ ทำกันบ้านสักสองหน้านะคะ อ่าหน้าหกสิบสามเขาบอกมุมใดบ้าง อ่ะมุมใดบ้างเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง อ่ะนักเรียนมาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เส้นตัดขวางนักเรียนต้องรู้ก่อนคือเส้นอะไร เส้นตรง E F อ่าเรารู้อยู่แล้ว E F เพราะตัดสอง สองเส้นคู่นี้ใช่ไหมทีนี้ มุมใดบ้างที่อยู่บนข้างเดียวกัน อ่ามีด้านบนกับด้านล่างมุมที่อะไหรมุมหนึ่ง มุมที่ สอง มุมที่ ห้า และก็มุมที่ หก เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเป็นมุม ที่อยู่ บนข้าง เดียวกัน ของ เส้นตัด ขวาง อ่ะดูให้ดีๆนะมุมที่หนึ่ง มุมที่สองมุมที่ห้ามุมที่หกเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอ่ะและอีกอีกอันนึงล่ะ ก็คือมุมที่สามสี่เจ็ดแปดอ่ะมุมที่สามมุมที่สี่มุมที่เจ็ด แล้วก็มุมที่แปด และมุมที่แปด เป็นอะไรเหมือนกันเป็นมุมที่ อยู่ บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง อ่า นะคะของเส้นตัดขวางเนาะ ต่อไป อ่ะพิจารณาอีกสัก สองข้อ อ่ะ เรามาดูข้อที่สามแล้วกัน อ่ะ ข้อที่สามเดี๋ยวครูเขียนในตรงในนี้น่าจะได้ดูง่ายนิดนึงอ่ะข้อที่สาม ข้อที่สามเส้นไหนเป็นเส้นตัดขวาง อันนี้เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรง ยู วี หรือ วี ยู ก็ได้ ยู วี นะคะใช่ไหมเป็นเส้นตัดขวางใช่ไหมเราไม่ต้องเขียนหรอกแต่เรารู้ว่ามันคือเส้นตัด ขวาง อันนี้ครูแสดงให้ดูในข้อที่สามนะ อันนี้เราไม่ต้องเขียนนะคะอันนี้นะที่ครูวงกลมไม่ต้องเขียนแต่เรามาดูมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ยู วี บ้าง มีด้านอะไรเออด้านซ้ายกับด้านขวากับด้านซ้าย นะคะอ่ะเรามาดูด้านนี้ก่อนด้านขวาก่อนอ่าอันนี้ซ้าย นะคะด้านขวามีมุมอะไรมุมที่ห้า มุมหก มุมเจ็ด และ มุมที่แปด เป็นมุมที่ทำไม อ่ะเป็นมุม ที่อยู่ บน ข้างเดียวกันอ่ะ ข้างเดียวกัน ของ เส้นตัดขวาง อ่ะดูนะ ดูจากรูปแล้วดูตาม มุมที่ห้า มุมที่หกมุมที่เจ็ดและมุมที่แปดเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางต่อไป มุมดูด้านซ้ายบ้างมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง แล้วก็มุมที่สามเขามีตัวเลขมาให้นักเรียนก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยนะมุมที่สาม และ มุมที่สี่เป็นมุม ที่อยู่บนข้างเดียว กันของ เส้นตัด ขวาง นะคะของเส้นตัดขวางนะอ่า อันนี้ นะคะ โอเคต่อไปเรามาดูข้ออื่นอันไหนเส้นตัดขวาง อันนี้ใช่ไหม เอส ที ใช่ปะคะอ่า มันก็จะเป็นด้านบนกับด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นบนกับล่าง อันนี้บนอันนี้ด้านล่างด้านบนเราก็ใส่มุมด้านบนมีมุมอะไรบ้างหนึ่ง โทษทีมาทางนี้นะมีมุมที่หนึ่งมุมที่ สาม มุมที่ห้า และ มุมที่เจ็ดที่เป็นอะไร เป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอันนี้ ใส่ข้อความไปนะครูไม่เขียนนะคะต่อไป มุมไหนอีกมุมที่สองมุมที่สี่มุมที่หกแล้วก็มุมที่แปดสองสี่ใส่ใส่คำว่ามุมนะสัญลักษณ์แทนมุมนะ หก และ แปดเป็นมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอ่าเราใส่ข้อความตรงนี้ลงไปใส่ข้อความตรงนี้ลงไป หลังจากเราเขียนมุมเสร็จแล้วนะคะ อ่ะโอเค วันนี้ครูก็อธิบายคร่าวๆในหน้าที่หกสิบสามให้นักเรียน ฟังนะคะวันนี้การบ้านของวันนี้คือ การบ้านนะเอาจดไปการบ้าน แบบฝึกหัด ที่ สี่ ที่ หกจุดห้า โทษที หกจุดห้า และ หกจุดหก แบบฝึกหัดที่ หกจุดห้า และ หกจุดหก หกจุดห้า และ หกจุดหก หน้าที่ หน้าที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม วันนี้ให้สองหน้านักเรียน ไปลองทำมานะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ คุณครูก็ขอจบการเรียนออนไลน์วันนี้ เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ